มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นอาชีพอิสระและสมัครประกันสังคมแล้วเข้าไปเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์ประกันสังคมปรากฏว่าได้รับสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ทีนี้หลายคนก็กำลังวิตกกังวลเอ้าฉันก็มีทุกอย่างตามเงื่อนไขที่รัฐบาลให้แต่ทำไมยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับประกันสังคมอัปเดตข้อมูลแต่อัปเดตหลังจากห้าโมงเย็นซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยเช็คตั้งแต่เช้านะฮะกว่าจะได้อัปเดตเนี่ยก็คือห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับแต่เขาบอกว่าคุณผู้ชมที่ได้รับสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถอัปเดตได้หมดจะทยอยอัปเดตคนที่จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะห้าโมงเย็น จนกว่าจะถึงวันจ่ายเงินวันแรกก็คือประมาณวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมทีเนี้ย คุณผู้ชมเขาบอกจะต้องดูก่อนกลุ่มแรกที่จะได้อัปเดตเสร็จนะครับภายในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้คือคนที่อยู่สิบจังหวัดแรกสิบจังหวัดแรกนี้นะครับจะอัปเดตชื่อตั้งแต่วันนี้ภายในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมหลังจากเมื่อคุณตรวจนะครับจากไม่ได้รับสิทธิ์เปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์ภายในยี่สิบสี่สิงหาคมนี้เงินก็จะเข้าตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกสิงหาคมนี้อันนี้ถ้าใครอยู่กลุ่มนี้นะครับก็ทยอยอัปเดตแต่คิดว่าในกลุ่มสิบจังหวัดแรกเนี่ยน่าจะมีหลายคนนะครับที่ได้อัปเดตสถานะแล้วนะครับและจะบอกไว้ก่อนนะครับในสิบจังหวัดแรกนี้จะต้องจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายในวันที่สิบสิงหาคมเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยู่ในสิบจังหวัดแรกนะฮะแต่จ่ายเงินสมทบเลยนะครับหลังจากวันที่สิบสิงหาคมจะไม่ได้รับเงิน ห้าพัน นั่นหมายความว่าสถานะไม่ได้รับสิทธิ์จะไม่เปลี่ยนนะครับคือไม่ได้รับเงินส่วนคุณผู้ชมอีกหนึ่งกลุ่มนะครับคืออยู่สามจังหวัดได้แก่ฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับและกลุ่มนี้เนี่ยจ่ายเงินสมทบหลังจากวันที่สิบสิงหาคมนี้ยังมีโอกาสได้รับเงินอยู่ทางประกันสังคมแจ้งมานะครับว่าสำหรับพี่น้องที่อยู่สามจังหวัดนี้ฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยาที่จ่ายเงินหลังจากวันที่สิบสิงหาคมจะมีรายชื่อรวมกับสิบหกจังหวัดนะครับเพราะเนื่องจากว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้มีการขยายเวลาจ่ายเงินสมทบนะครับก็คิดว่าจะน่าก็คิดว่าน่าจะได้รู้ผลก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้เพราะเงินจะโอนให้ประมาณยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนั่นเองดังนั้นพี่น้องท่านใดเนี่ยที่ไปตรวจสถานะไปเช็คสถานะแล้วตัวเองไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยอย่างแรกคุณต้องดูก่อนว่าคุณอยู่กลุ่มไหนแล้ววัน deadline ในการเช็คสิทธิ์เนี่ยมีถึงวันไหนบ้างซึ่งตามที่สตางค์บอกไปเนาะใครนะครับที่สถานะเปลี่ยนแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยขอแสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่สถานะยังไม่เปลี่ยนยังสามารถรอได้อยู่เพราะว่าเขาทยอยนะครับยังไม่ได้มีการลงข้อมูลครบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะครับสตังค์ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมส่วนใครที่อยู่สามจังหวัดนี้นะครับฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยา และอีก สิบหก จังหวัดใหม่นี้ ใครที่เป็นอาชีพอิสระยังไม่ได้สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และจ่ายเงิน รีบไปสมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เพื่อรับเงิน ห้าพัน นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับ เหมือนเดิมถ้าหากว่าคำถามไหนที่สตังค์ได้คำตอบจากทางหน่วยงานประกันสังคม หรือว่าทางรัฐบาลจะทำคลิปบอกให้คุณผู้ชมสบายใจ ส่วนคำถามไหนที่ยังไม่เคลียร์เดี๋ยวจะตามให้ต่อ ถ้าคุณไม่อยากตกข่าวการแจกเงินและสิทธิต่างๆ กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ